แล้วก็ สวัสดี FC นะครับ เดี๋ยวตั้งสติแป๊บนึง <laughs> สวัสดี FC ครับ หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของ คนขายสุ่มนะครับ ก็ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มา แนะนำให้ มาตามขั้นตอนนะครับตามขั้นตอน ตัวว่านนะครับที่ลงคลิปไป ตามขั้นตอนที่ว่า ออกแบบใหม่นะครับวันนี้ไป ธุระหลายหม่องนะครับมันก็เลยบ่ได้ เฮ็ดต่อเนื่องเนาะก็มาเฮ็ดบ่กี่ชั่วโมงเนาะครับได้ ขึ้นลายนะครับ ตัวนี้ประกอบเอานะครับก็ยากแน่ ก็ใช้เวลาแน่ ก็เหลือแต่ตัวนี้ครับข้างบน แล้วก็ข้างล่างก็มื้อตอนบ่ายก็คงจะเสร็จเนาะครับ ถ้าแล้วแล้วผมสิลงมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเนาะ แล้วก็ ไล่ ที่3ที่ผมว่าปีนี้ผมจะออกแค่3แบบ เพราะว่าแบบม่อนก็เฮ็ดบ่ทันนะครับ แล้วก็ เพิ่นก็เร่งเข้ามาเนาะม่อนส่งไปก็ขายเบิดแล้วก็ ออเดอร์ก็เต็มแล้วนะครับ ปิดรับไปก่อนเนาะตัวนั้นเนาะ แล้วก็ ไอ้รูปแบบที่3นี่ก็สิเฮ็ดเหมือนข้างบนเนาะ เฮ็ดเหมือนข้างบนครับประกอบเอาเนาะตัวนี้มันต้องมาประกอบเอาเนาะครับ จะมาขึ้นรูป ก็สิเฮ็ดแบบกันเดียวกันนะครับข้างล่างก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันกับข้างบน เพิ่มความยากเข้าไปอีกครับ แค่นี้ก็ยากแล้วเนาะครับก็เพิ่มให้มันยากขึ้นไปอีก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องเก็บรายละเอียด เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าราคาผมจะกด เหมือนเดิมครับ คือว่าที่ผมเฮ็ดนี่ อยากให้ใช้ ของดีๆนะครับมีคุณภาพเนาะครับเนาะ แข็งแรงทนทานอยู่แล้วล่ะกรงนกผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ การเก็บรายละเอียดนะครับเก็บเสียงเก็บหยังนี่คือ มันสิยากแน่ มันจะใช้เวลานะครับ ปกติเอามือลูบบ่ได้หรอกครับถ้ามันบ่ละเอียดเนาะ จากการสานถักลายเนาะ ต้องละเอียดแบบนี้เนาะครับ แล้วก็ ต่อไปอีก ก็คือ ตัวรูปแบบที่3อาจจะเป็นสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่า ผมก็ต้องฟ้าวเร่งเฮ็ด งานตัวใหม่ให้เขานะครับ เพราะตัวนั้นผมก็ลงคลิปมันก็ ไปไกลแล้วครับ ก็ ลงไปใต้แน่ไปเหนือแน่นะครับ ไปหลายจังหวัดนะครับ ไปหลายภาค คือเดือนหนึ่งผมจำกัดสินค้าอยู่แค่11ชิ้น12ชิ้นกับบ่เกิน15ชิ้นนะครับ เพราะว่า ก็เหลือก็ขายงานนอกอยู่บ้านแน่ แล้วก็ ส่วนมากสิส่งไปให้น้องอยู่พานทองนะครับ ขาย พอเริ่มต้นถ้าบ่มีเขาผมก็อยู่บ่ได้คือกัน ผมก็สิบ่เห็นหน้าผมเท่าซุมื้อนี้ คือบ่มีเขา เราก็แย่คือว่า ก็ช่วยกันไปเนาะครับ แต่ว่า ลายสองนี่สิ้นเดือนผมสิลงคลิปเนาะ เดี๋ยว สิลงคลิปอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าลายสองมัน ไอ้ รูปทรงที่สามบ่แม่นลายสอง เบอร์ไป รูปแบบที่3นะครับ ก็สิลงสิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือนแล้วก็ มีคนทักเข้ามาว่า อยากให้ลงสอน สานสุ่มนะครับลายสอง เป็นลายที่ยากที่สุดในประเภทสุ่ม ของขลังนะครับเนาะ ก็ บ่มีไผสอนผมนะครับ ก็คือก็เห็นปู่ย่าตายายเฮ็ด ก็ ผมก็ไปยืนเบิ่ง ผมไปนั่งเบิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งผมจ้องอยู่หั้นนะครับ ผมสิจ้องสุ่มผมสิเบิ่งอยู่หั้น ผมก็นับว่ามีจักเส้นแต่ละเส้นมันไปไสไปไสเนาะครับ เพราะว่าเขตผมบ่มี คนสานนี่บ่เกิน10คน ที่เฮ็ดงามที่เฮ็ด ขายแล้วก็ เฮ็ดขายได้คือผมนะครับบ่เกิน10คนในเขตบริเวณจังหวัดนะครับ แต่ว่าที่อื่นผมก็บ่รู้เนาะ ก็ มีคนเขามาทัก แต่ ต้นปีที่แล้วนะครับว่า บ่อยากไปประกวดบ่ เขาการันตีเลยว่า เขามั่นใจเกินร้อยเนาะครับว่าถ้าไปประกวดแล้ว ผมอาจจะได้แชมป์เนาะ แต่ว่า โควิดก็เข้ามาพอดีครับ มันก็เลยได้ เอาปิดจมูกเจ้าของไว้ซะก่อนนะครับใครก็ไปดมขี้อยู่ <laughs> ก็วัดโรควัดภัยจั่งว่ากันเนาะครับ ถ้าได้ไปผมก็สิ กว่าจะได้ไปก็ คือสิมีคนหล่อคนสวยเข้ามาติดตามเนาะครับในช่องหลาย เบิ่งเว้าไปคิดจั่งใดก็เว้าจั่งซั้นเนาะครับผมว่า ผมว่ามันจริงใจดีนะ คือ นั่งที่ผม แนมหน้าแนม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่หยัง เพราะผมบ่ได้คิดเดะ บ่ได้คิดมาก่อนนะครับผมมานั่งเว้าสดๆเลย ก็คิดไปนำเว้าไปนำครับคิดจั่งใดก็เว้าจั่งซั้นออกจากใจครับ บ่รอกอครับบ่ได้รอกอครับแต่ว่า คิดจั่งใดก็เว้าจั่งซั้น คือเคยมื้อนี้ผ่านอิหยังมา เมื่อวานผ่านอิหยังมา เห็นอิหยังมาก็มาเว้าสู่กันฟังนะครับ คือเพิ่มความรู้เนาะ มันก็มีประสบการณ์กันทุกคนนะครับป่านนี้แล้วเนาะ ก็ เด็กน้อยเริ่มเก็บประสบการณ์ก็อายุ18ปีขึ้นไป ก็เริ่มเก็บประสบการณ์โน่นนั่นโน่นนี่นั่นเนาะครับเนาะ แต่อายุ18เนาะ ก็ต่ำกว่า18ก็อาจจะเก็บได้เนาะ แต่ว่าปกติแล้วตามประสบการณ์นี่ มันต้องเริ่มจาก18ปีเนาะมันจั่งสิเก็บแล้วก็จำ แล้วก็คิด แล้วก็ทันคนเนาะประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมเว้าถึงเรื่องไหนเนาะ เรื่องสุ่มเนาะ <laughs> ไปอีกแล้วคือจะได้บอกจั่งซั้นเนาะ ก็คือรบกวนแค่10นาทีนะครับ แค่10นาที เอาตรงเป๊ะเลยนะครับเนาะ ก็อัดแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าเสียงมันเบาเนาะ ผมก็เลยเพิ่ม ไอ้วอลลุ่มขึ้นแหน่จักหน่อยนะ ว่า ผมซื้อไมค์มา ติดลิขสิทธิ์อยู่บ่ <laughs> ยกมา สิได้ตัดเอาอีกเดี๋ยวเวรใหญ่เลย สิยกขึ้นมาเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ กำลังสิจบคลิปเลย เว้าดูหลายก็เมื่อย <laughs> เห็นว่าผมลงคลิปแล้วผม มานั่งเว้ายาวๆเฮ็ดจั่งซั้น ผมต้องใช้เวลา เบิ่งเป็นชั่วโมงนะครับผมจึงสิได้เอาลง คลิปเนาะลง YouTube แล้วโน่นนี่นั่นเนาะ บ่แม่นว่า เขามาเบิ่งโอ้ยอิหยัง ก๊อกๆแก๊กๆอีมาลองก๊องแก๊ง ว่า <laughs> เออทำไมไม่นั่งเปิดดู ให้ก็ไปเบิ่งข่าว <laughs> แมวติดท่ออีกตัวครับผมว่า <laughs> โอ๊ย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 นำเนาะแมวติดท่อ ข่าวคนไปกิน กินข้าวกับมาม่า ข่าวคนไปค้นขยะกิน <laughs> บ่ออก <laughs> ไปออกข่าวแมวติดท่อ <laughs> ไร้สาระอีหลีผมว่า เอาเข้าเรื่องสุ่มเนาะครับบัดนี้ ก็ประมาณกลางปี สุ่มลายสอง ผมสิค่อย เหลาแล้วก็เก็บไม้ไว้นะครับ เก็บไม้เก็บหยังไว้ แล้วก็ประมาณกลางปีผมก็สิขึ้น ก็สิสอนลงคลิป แต่ว่า ก็ชวนหมู่ชวนพวกมาติดตามผมแหน่บ่แม่นว่า ให้ผมมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วบ่ติดตามผมนะ นี่คือบ่ได้ไปบังคับหรือว่าจั่งใดเนาะ คือมันถ้ามันเห็น คนติดตามมันก็มีกำลังใจเฮ็ดเนาะครับ มันก็น่าชื่นตาบานขึ้น ความคิดสมองมันก็โล่ง มันก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นเบิ่งมีกำลังใจขึ้นนะครับ บางมื้อก็ ผมก็เพิ่งเฮ็ดมาแค่ บ่แม่น20มื้อบ่ถึง20แล้วบ่ผมจะมาลง YouTube นะผมก็อยากเฮ็ดแต่โดนแล้วเนาะครับ แต่ว่ามันบ่มีโอกาสสิได้เฮ็ดนะ หลายๆอย่าง ก็ในเมื่อมันพร้อมแล้ว ก็บ่ได้พร้อมเต็มร้อยเนาะ ในเมื่อพร้อมแล้วก็มาเฮ็ดซะ เฒ่ามาก็ ไคกว่าไปเฒ่าถิ้มชาติไปซื่อหาหยังเฮ็ดมันมีประโยชน์ คือ อย่างน้อย160กว่าล้านคนเกือบ170ล้านคนเนาะมันก็ต้องมีสักคนหรือว่าหมื่นคน พันคน ที่เขามักคือผมเนาะก็คือ เฮ็ดสุ่มไก่เฮ็ดกรงนกเนาะ แบบ ผมคิดตอน คือไปซื้อสุ่มไก่แพงๆก็คิดอยู่อยากได้สุ่มไก่ขังมาขังสุ่มห่างๆ เอาตาข่ายมาอ้อมจั่งซี้นะ ในใจมันก็จุกนะผมก็เลย มองเลยว่า จุดมีแบบจั่งใดล่ะ ผมก็เลยตัดสินใจ เฮ็ดเองเลยบ่มีไผสอนผมเลยครับผมม่อนนี่ผมเฮ็ดหัดเฮ็ดเองออกแบบเองเฮ็ดเองเบิดเลย ไปยืนเบิ่งนั่งเบิ่ง แล้วผมมาเฮ็ดเองเลย ทั้งๆที่ คือเหลาไม้ปอกไม้นี่ผมหลับตา เหลาก็ได้ครับ หลับตาปอกก็ได้เนาะ ปอกไม้เหลาไม้เนาะผ่าไม้ ผ่าไม้แบบนี้เนาะครับ มันสิเป็นจั่งซี้เนาะ ก็แบ่งเอามีดแบ่ง แล้วก็ผ่าเป็นเส้นเป็นเส้น แล้วก็เอามาเส้นหนึ่ง ผมสามารถหลับตาเหลาได้เลยครับส่ำกันครับ เพราะว่า มันประสบการณ์มันหลายปีเนาะมันก็เฮ็ดได้ คือไม้ลำหนึ่งยาวประมาณ20เมตรเนาะครับประมาณ เกือบประมาณ20เมตรนะครับ ผมสามารถผ่าแล้ว ก็ปอกให้ส่ำกันนะครับจนสุดไม้นะครับ แล้วก็หลับตาเหลาส่ำกันเลยครับ คือมันเฮ็ดมาโดนเนาะ มันก็ความเคยชิน ก็ <coughs> สรุปนะครับก็ มี3เรื่องที่เว้าเนาะมื้อนี้ก็คือ ก็มาตามลายเนาะ มาตามงานที่ผมลงไปเนาะตัวนี้ ก็เพิ่งได้ส่ำนี้นะครับมันไปหลายที่หลายหม้องมันก็เลย ก็มาเร่งเฮ็ดบ่กี่ชั่วโมงนี่ครับ 2-3 ชั่วโมงก็โอเคได้ 60% แล้วตอนนี้ เพราะว่า แล้วก็เรื่องที่2ก็คือ รูปแบบที่3หรือรูปแบบที่4 <laughs> รูปแบบที่3นะครับ รูปแบบที่3ของปีนี้เนาะ ก็สิลงสิ้นเดือนเนาะผมก็สิลงให้สิ้นเดือนส่งงานม่อนนี้แล้วก่อนเนาะครับ ก็สิเร่งเฮ็ดม่อนนี้เพราะว่ามัน อันหนึ่งผมใช้เวลา4มื้อเนาะ จั่งสิแล้ว ประมาณ บ่เกิน4มื้อ ก็ตีแบบเฮ็ดแบบ เร่งๆเฮ็ดอีหลี ธรรมดามันแล้วแต่ลายเนาะบางลายมันก็ใช้เวลาโดนเนาะ ถ้าเป็นทรงกลองมันก็ใช้เวลาประมาณ3มื้อ ถ้าเป็นลายมอญธรรมดาพวก ลายฟักทองมันก็2มื้อ ลายนี่3ครับคือกัน ถ้ารวมกับเวลาที่เราไปธุระแหน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็ตกไป4มื้อเนาะ ถ้ารวมพ่นสีตีคำนวณใส่ก็ประมาณ4มื้อต่อกรง แต่ว่าถ้าเรามาเฉลี่ยเข้าอีหลีมันก็ อาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ3ครับ มันก็ขาย คือ ไอ้พันขึ้นเนาะ3กรง คือเราต้องเฮ็ดให้คุ้ม ค่าเมื่อย คุ้มค่าเราลงทุนเนาะ เพราะว่ามัน ก็ ค่าความคิดค่า ออกแบบออกหยังของเรานำ ค่าหยังล่ะเว้าผิดเว้าถูกไปเนาะมื้อนี้ <laughs> ไปหลายหม้องหลายเฮ็ดหลายอย่างหลายมันก็จำสับสนเนาะคนผู้เดียวเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะผมก็ บางทีติดตลกเนาะผมก็เว้าผิดเว้าถูกให้ขำไปซั้นนะเนาะครับเนาะ แล้วก็มานั่ง หน้าบูดเว้า <laughs> ก็บ่คือ ผมก็แกล้งเนาะบางทีบางครั้งก็ขอโทษขออภัยเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับ15นาทีแล้ว เกินแล้ว ผมบ่แม่นคนมักเว้าเนาะ เว้าไปเว้ามา15นาทีคือจั่งคราวเดียวหนึ่งเว้าบ่ทันจบยังเหลืออีกหลายเรื่องที่สิเว้าเนาะครับแต่ว่ามื้อนี้มันก็โดนแล้ว ก็ขอรบกวนเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ คลิปหน้าหรือคลิปหลังก็ไปกดย้อนหลังเบิ่งนะครับ อดเบิ่งเอา <laughs> คำแต่ละคำออกมาจากใจครับ แล้วก็สาระอาจสิได้แต่ว่า เก็บไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เนาะครับเนาะ แลกเปลี่ยนกันไป คนเรามันรู้ คนเราน่ะมันรู้เบิดแต่ว่ามันรู้บ่คือกันนะครับเฮ็ดบ่คือกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายก็ ขอฝากติดตามเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านนำ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ช่างต้อม คนขายสุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ